ขอสวยๆเลยนะครับ ขอแบบสวยๆเลยนะฮะ มารอบนี้เปิดมาดีว่ะ เออรอบนี้ โอ้โหหนึ่งหมื่นแปดร้อยนะครับ แค่ตัว A เข้านะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Rise of Apollo นะครับผมนะเกมใหม่ในค่าย PG Slot เลยนะครับ วันนี้ผมมีงบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับไอ้สี่ หนึ่งพันสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ พูดผิดนะฮะ ดูดูดูยอดเงินผิดนะฮะ เออ นะครับ เอามา หมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าบอกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ เกมนี้ก็จะมีตัวคูณให้นะครับ ผมเมื่อเข้า free spin ก็สูงสุดนะครับ ผมอยู่ที่คูณสิบห้านะครับ นะ free spin ต้องเข้ามา scatter สี่ตัวเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็มีเพาในการจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเพื่อนๆก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะตัวอย่างต่างๆ ก็เข้ามาดูนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะซื้อ free spin เลยแล้วกันนะครับ bet สามพันห้าร้อย เอ้ยสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะโอเค รอบแรกได้มา สิบหก free spin นะฮะมาดูว่าผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับนะจะได้ไม่พลาดเวลาผมมาแบบว่าลงคลิปใหม่ๆกันนะครับนะถ้าเพื่อนๆนะครับเคยไปเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับ ผมแตกดีหรือเปล่านะครับนะช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ช่วยแนะนำสูตรหรือว่าวิธีการเล่นหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็มองหาอยู่นะครับ มองหาแนวทางอยู่นะฮะนะครับ ผมใครจะคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมบอกกันก็ได้นะฮะนะมาทักทายกันก็ได้นะครับ ผมนะไม่ว่ากันเพื่อนๆยังนิ่งอยู่เลยอ่ะผ่านไปตั้งหลายครั้งแล้วนะนะครับเหลืออยู่เจ็ด free spin นะครับยังได้สามร้อยบาทอยู่เลยเพื่อนๆโอ้โหจะได้ทุนคืนปะวะนะครับรอบนี้เหลือสี่ free spin ว่ะตัว A เออสวยนะครับมาดอกนี้ว่าไงดอกนี้โอเค หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะฮะไปต่อสี่ร้อยแปดสิบครับมาต่อครับสามร้อยบาทนะฮะตอนนี้คูณสิบห้าแล้วนะครับจะมาเปล่าโอ้โหไม่มาว่ะ สองพันสี่ร้อย เลยเลยนะครับนั่นแหละครับสิบห้าบาทไปจะคุ้มแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆสองร้อยเจ็ดสิบครับไปครับเพื่อนๆโอเคก็จบที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับเดี๋ยวซื้อต่อเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะมาสิบสี่ free spin นะครับเพื่อนๆรอบนี้ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมรอบนี้ถ้าไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจัดเลยนะครับผม bet ละร้อยนะฮะบอกเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้น bet ร้อยเลยนะครับแล้วก็ซื้อ bet ละร้อยไปเลยนะฮะนะ bet ละ เจ็ดพันห้าร้อยป่ะนะครับน่าจะเท่าเท่าเท่าที่ดูมานะเท่าที่ผมเคยดูมานะครับน่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมก็ไปดูของคนอื่นมาเหมือนกันนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับนะผมก็เลยแบบว่าเตรียมทุนมาแล้วก็เล่นตามเลยนะครับนะมาดูว่าแบบว่าถ้าเล่นตามคนอื่นบ้างนะครับผมจะได้หรือเปล่านะครับนะถ้าเล่นตามคนอื่นแล้วได้นะครับเดี๋ยวผมเล่นตามเรื่อยๆเลยเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆมีสูตรอะไรนะครับแนะนำมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูนะครับนะจะได้ให้ไล่ bet เท่าไหร่ผมทำได้หมดเลยนะครับบอกได้เลย นะครับ มาครับ สามพันหกร้อยสามสิบ ครับ โอ้โหตอนนี้สวยอยู่นะ รอบนี้มาดีว่ะรอบนี้เหลือตั้งเจ็ด free spin ได้ทุนคืนแล้วตอนเนี้ย นะครับตอนนี้ผมได้ทุนคืนแล้วนะ เออเฮ้ยวายวายโอ้โหผมว่าไม่ได้อะไรหรอก ไปอยู่ไกลกันไปนะครับผมอยู่ไกลเกินไปนะฮะ ปล่อยให้ไหลไปครับปล่อยให้เกมมันไหลไปนะฮะ เหลือหนึ่งครั้งเพื่อนๆ โอเคนะครับผมก็จบไปที่นะครับผม สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับนะซื้อ สามพันเจ็ดร้อย ได้มา สี่พัน นะเดี๋ยวผมขึ้นไปร้อยเลยแล้วกันนะครับนะเสียเวลานะครับมา เจ็ดพันห้าร้อย ไปเลยนะฮะ มาจะบวกก็ให้มันบวกไปเลยนะครับผมจะเสียก็ให้มันเสียกันเข้าไปเลยนะครับ มาเบ็ดหนึ่งร้อยบาทนะ ไม่บวกก็แค่เลิกครับถ้าบวกก็จัดต่อเลยครับรออะไรอ่ะ ไปต่อครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมยังได้แค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทอยู่เลยนะผมซื้อไปตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย นะนะครับได้มาสองร้อยห้าสิบบาทนี่ผมไม่เอานะ นะครับบอกเลยว่าผมเผาทิ้งเลยนะครับเว็บนี้ ไปครับเก้าร้อยหกสิบครับ โอ้โห สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะรอบนี้ ผมว่ารอบนี้ขาดทุนว่ะ นะครับมองมองดูเผินๆนะในว่าผมว่าขาดทุนแน่เลยแน่แน่ๆเลยนะครับ นะผมว่าขาดทุนแน่ๆเลย เก้าสิบบาทนะเพื่อนๆ อือหือนะครับผมเครื่องสังคโลกไม่มาเลย ไอมันเหมือนอ่าแจกันปะ น่าจะแจกันแหละ โอเคก็จบที่ สี่พันสามร้อย สี่พันสามสิบห้า บาทนะครับผม ขาดทุนอีกแล้วว่ะเพื่อนๆนี่ครับนะเดี๋ยวรอบนี้จัดอีกครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะดอกนี้ ขอสวยๆเลยนะครับขอแบบสวยๆเลยนะฮะ มารอบนี้เปิดมาดีว่ะ เออรอบนี้โอ้โหหนึ่งหมื่นแปดร้อยนะครับแค่ตัว A เข้านะเนี่ย โห โอ้โหถ้าตัวแพงเข้าจะเป็นยังไงวะ เนาะถ้าเป็นตัวแพงเข้านะครับผมจะพูดยังไงวะนะครับเมื่อกี้นะนะครับผมว่าต่ำๆนี่นะครับผมน่าจะขึ้น สองหมื่น กว่านะผมดูแล้วอ่ะ ผมได้กำไรหมดแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ทุนผมคืนด้วยนะครับที่ผมซื้อไปทั้งหมดเลยนะครับนะได้คืนแล้วนะครับตอนนี้ผมได้คืนแล้วนะครับตอนนี้ผมก็แบบว่าขอเอากำไรสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับนะถ้ามันยังแบบว่าไม่โอเคไม่ได้กำไรนะครับผมก็จะฝืนเล่นต่อนะครับผมจะฝืนนะวันนี้ผมขอฝืนหน่อยแล้วกันเนาะ สามร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนๆ มาเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับผม สามสิบ มาคำอวยพรของวายเพื่อนๆ โอเคนะครับแปดร้อยสิบบาทครับเพื่อนๆ โอ้โหตัว A น่าจะมาแทนตัวแจกันด้านบนนะนะครับจบไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับแปดร้อยสี่สิบบาทนะฮะ โอ้แทบจะไม่ได้ปั่นทุนตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับ นะก็คือแบบซื้อ free spin อย่างเดียวเลยครับผม ผมว่าปั่นเองน่าจะไม่เข้าเนาะ นะครับผมซื้อดีกว่าง่ายดีนะครับซื้อไปเลยง่ายดีนะฮะ โอเค มาแล้วผมซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับรอบนี้ โอ้โหนะครับรอบนี้สิบแปด free spin ว่ะเพื่อนๆนะครับรอบนี้ free spin โคตรเยอะเลยนะ มาครับมาสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ นั่นแหละครับสวยๆครับวายมา อือหือนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับ เฮ้ยรอบนี้เปิดมาดีว่ะเฮ้ยรอบนี้เปิดดีว่ะเพื่อนๆเฮ้ยตัว Q โอ้โหนี่ครับตัว A เข้ามาแทรกได้ไงวะ นะครับผมถ้าตัว A เข้าไม่เข้ามาแทรกนะครับบอกเลยว่าเรียบร้อยเลยนะเมื่อกี้น่ะ โอ้โหโคตรเสียดายว่ะโคตรเสียดายอะเสียดายจะจัดนะครับบอกเลย นะถ้าตอนนี้ก็คือตอนนี้ผมได้กำไรแล้วอะนะครับผมได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับ สี่พันสามร้อย นะเมื่อกี้ โอ้โห ห้าพัน เลยเหรอ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบบาทเลยเหรอ มาครับคำอวยพรของวายอีกแล้วเพื่อนๆมาเออนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทนะฮะ มาโอเคห้าร้อยสี่สิบครับตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมขึ้น หนึ่งหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับผมนะตอนนี้กำไรผมก็จะเข้าหมื่นหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคไปต่อนะฮะ การหมุนฟรีเหลือสิบ free spin นะครับเพื่อนๆเจ็ดร้อยยี่สิบบาทป่ะ มาขอตัวหนักๆหน่อยขอตัวหนักๆหน่อยโอ้โห ไม่หนักครับไม่หนักพอ ไปครับเหลืออีกห้า free spin นะเพื่อนๆนะ ไม่บวกก็เลิกแค่นั้นแหละนะครับไม่บวกก็เลิกนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมบวกนะตอนนี้ผมมีกำไรนะเพื่อนๆตอนนี้ผมมีกำไรนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ ออกมาเหลือสามรอบครับ สิบห้า free spin ว่ะ โอเคจบที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับนะโอเคผมได้กำไรแล้วไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นหลังไมค์แล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ